ไม่สูงค่ะ <laughs> มันนะคะเดี๋ยวมาให้ผักกาดส้มหานากูก็นะ <laughs> ได้แล้วก็ผักกาดเขาก็ เขาล่างยอล่างยอก็ขึ้นกะ ก็ตากไว้ให้เหี่ยวๆน่ะเนาะกูก็เนาะ เพราะว่าเขาตากไว้เหี่ยวๆในมันเต มันเตหวานอยู่ <laughs> มันก็มันเตเข้มนั่นแหละ เขาก็เตล่องเหมือนอ๋อเขาก็เต เตเฮ็ดผักกาดส้มน้ำข้าว น้ำข้าวเออน้ำข้าว เขาเตโนดก่อนนะก็ก็นะแต่ว่าเพราะว่าเปิ้นเฮ็ดแต่เปิ้นโนดค่ะเปิ้นซอยๆเขาก็เฮ็ดกว่าให้นั่นนะแต่ว่าเขาเตโนดให้มันโอนให้อินนี่เนาะ เพราะว่าเขาโนดให้มันโอนน่ะมันหวานจังนี่ กำเฮาเพราะว่าเฮาโนดยาวเฮาก็ติซอยในหั่นเนาะก็เนาะ กำก็ถูใหม่แล้วน้องก็กันนะจ๊ะ กำก็ได้ถูใหม่แล้วอะ ไหนเฮาก็ติโนดที่ไหนเออหรือว่าซอยเหี่ยวก็โนดมันก็ก็โนดเหี่ยวก็ซอยก็ไหล เฮาก็ติ เฮ็ดให้มันโนดให้ให้มันเหี่ยวๆเอง มา มาแรงจังเป็นทางละ
จองจงนวดถึงค่ะ
ทำเขามาล่ะ
จงนวดถึงค่ะ
เฮาก็โนดให้มันไหลตีนั่นน่ะบ่หึงค่ะหือ
อ๋อ
ในเฮ็ดไหนให้งนโอน
เดี๋ยวซอยฮะฮะ
แม่นเนาะฮะ ซอยเฮ็ดปอดเฮ็ดปอดเหี่ยวก็
มีน้ำปะฮะฮะ
มีน้ำข้าว
อ๋อมีน้ำข้าวบันเท่ากินนี่
เปิ้ยเปิ้ยยาวเดวันกินเน่
อ๋อใส่ในถุงมันใส่ในถุงนะ ที่มันจะใส่ อ๋อ ดีอยู่
ไหนมันก็เริ่มเหี่ยวน่ะ ของเหี่ยวเพราะว่าหมังก็ก็เพราะว่าใครเฮ็ดกว่าจังไหนไหนก็ไล่เองก็น้ำต้องซอยก็ไล่เอาค่ะก็ก็ใส่กว่าตั้ง การให้นั่นฮะเนาะ เอออันนั้นบ่ค่อยเข้มล่ะ <laughs> บ่ค่อยเข้มแต่เออนายมีทิชชู่ ของผักกาดเขาก็มันเป็นต้นเป็นต้นนั่นแหละเนาะ หืม ไผได้เฮ็ดเหมือนเฮาเหมือนเฮาหัวเฮาได้เฮาเฮ็ดไหนผักกาดส้มได้เฮ็ดผักกาดส้มน้ำ เพราะว่ามันส้มเอาไหนเฮาเตะมานี่กูก็แทงหานะกูก็นะ เฮาเตะเฮ็ดสามคืนหมอกสามคืนในนี่ เพิ่มสามคืนไหนมันเต็มส้มหวาน โอ้เฮียเสียงปอกโกโกกากาหมดแล้วอะ ไหน อันตีอันนั้นก็วางนะในกูก็เอาเฮ็ดใส่ในได้นี่นะ วางแห้งนะเหี่ยวก็มันกว่าติ๊กๆเมื่อเขาโน้ตที่ไหนมันก็กว่าติ๊กๆอ่ะกูก็เออ เนี่ยมันก็เริ่มเหี่ยวนะนะอ๋อมัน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 ใจว่าเริ่มเหี่ยวหรอมันเหี่ยวเหี่ยวไว้ว่าอิดๆแต่ว่าเฮาติโนดให้มันโอนๆอินเพราะว่าเฮาโนดไลตีเนี่ยก่อนอันน้ำเขียวๆนั่นได้ออกนั่นนะอันนั้นได้เข้มนะว่าก็ก็นะคะก็ก็ไหนปันน้ำบ่ได้ออกเอาน้ำเขียวก็ไม่เฮาได้ขึ้นแต่ก็ซอยหั่นน่ะก็ก็นะเพราะว่าเฮามาอันนั้นเฮาก็เต็มได้ซอยเฮาซอยกำ
มีนังในเขียนลงที่ไหน
ใน เอ้ยก็ไม่ได้ซอยยาวค่ะกูก็แล้วก็เขาก็ติก็ใส่น้ำเขาหั่นนะเพราะว่าไผใครกินในก็เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดทางก้อยหั่นน่ะก็ก็นะเข้มน่ะเขาก็เตเอาเขาเตใส่ถุงอันตั้งเขาก็เตเอาน้ำเขาเทลงกว่าเฮ็ดไหนฮะนี่มันแต้มบ่ถือของนั้นเนาะ
มันบอกว่าลูกยิ่งสั่งพักไว้ปันแม่อำฮู้ในวะเมื่อพ้องคาเมื่อส่งแม่ปลาตึกอังเฮ็ดพักไปก้นกว่าเหตุการณ์อยู่เผอหันคามเฮาเมื่อส่งพักตีลูกยิ่งสั่งไว้แม่จมเต้เต้ยาวคาน้ำพริกอุบก่อมปันอำเป็นเฮ็ดเยาในวะ
เออ อ่าแล้วก็จะใส่น้ำจะใส่น้ำแล้วนะคะโอ้ใส่น้ำเขาน้ำเขาเขาเหอะมาหน่อยก็ไม่นิดเออ
วิ่งไปวิ่งมา
น้ำเขาห้ามอยู่กวนวันนี้ก็ก็ในเขาก็เอาไว้เป็นเอาเอาไว้น้ำเขาหลายๆมองหั่นนะเพราะว่าเขาจะกินน้ำน้ำน้ำหั่นนะก็ก็นะแก้มอันก็จอกในน้ำให้จอกนั่นไหนอยู่เนาะลองเป็นกันทำมันนะ
โอเค
เออมาถึงก่อนเลย
เอาละมัดบ้องสีเลยหรือว่าเอานุ่ม
เออเอาขนาดแต่มพูมาแค่ป้องหน่อยโย่ต้องติดป้องไปไหน
อือหือ
ป้องเออ
แล้ว
อันเปิ้นขายเป็นป้องเป็นป้องเป็นป้องนั่นเนาะถ้าว่าแต่เออเออเอาตัวแคบๆนะ
เอาก็มัดสูงอินกัน
เออกันก็เขาก็เอาวางไว้ในในก่อนใส่แท่ง <laughs> วิธีเฮ็ดผักกาดส้มน้ำ
แนะนำหนังไปแล้ว
โอ้น้ำน้ำหนาวก็ไม่ได้ <laughs> หวานเยี่ยวก็ไม่ต้องของหวานมือน่ะเออ
โอเค
ยาวอ่ะเลยสองจ้าบองสมมาเขาได้มาในหัวนากูก็นะเขาได้เฮ็ดกินผักกาดส้มใส่ผักกาดส้มหูเห